สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สัมมนาออนไลน์กับ Booking.com ค่ะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องโปรแกรม Travel Proud ซึ่งเป็นโปรแกรมที่จะมาช่วยในการเดินทางเป็นไปได้อย่างเท่าเทียมยิ่งขึ้นสำหรับผู้เดินทาง LGBTQ+ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันในวันนี้นะคะ อยากจะให้ทุกท่านเช็คดูก่อนค่ะ ว่าภาพที่เห็นชัดเจนดีไหม เสียงที่ได้ยินชัดเจนดีหรือเปล่านะคะ ถ้าหากไม่ชัดเจน ลองทำการแก้ไขโดยการออกจากประชุมนี้ไปก่อนค่ะ แล้วก็ลองเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเช็คด้วยนะคะว่าลำโพงของท่านได้เปิดเสียงดังมากที่สุดแล้วหรือยังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานผ่านทางมือถือ แท็บเล็ต หรือว่าแล็ปท็อปนะคะ ในการรับชมรับฟังก็ตามค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะคะ ขออนุญาตแนะนำทีมงานที่เข้ามาให้ความรู้ในหัวข้อเกี่ยวกับโปรแกรม Travel Proud วันนี้ก่อนค่ะ เริ่มจากดิฉันก่อนเลยนะคะ อัญชิสาค่ะ หรือเรียกว่าน้ำฝนก็ได้ค่ะ ฝนเป็น Account Executive นะคะ ที่ทำงานกับ Booking.com มามากกว่า 6 ปีแล้วค่ะ ประจำการอยู่ที่ประเทศไทยเป็นหลักนะคะ น้ำฝนเองเป็นผู้ดำเนินรายการหลักในภาคภาษาไทยวันนี้ ส่วนคุณวัชรพงศ์นะคะ จะเป็นผู้ดำเนินรายการในภาคภาษาอังกฤษค่ะ กำหนดการของเราในวันนี้นะคะ จะแบ่งเป็น 3 หัวข้อใหญ่ๆนั่นเองค่ะ ในบทนำนะคะ จะเป็นการอธิบายในส่วนของตัวโปรแกรม Travel Proud ของ Booking.com ค่ะ ในส่วนที่ 2 จะเป็นการแนะนำว่าทำไมที่พักจึงควรเข้าร่วมโปรแกรม Travel Proud ผลดีต่อผู้เดินทาง แล้วก็ผลดีต่อธุรกิจของพี่ๆเจ้าของที่พักค่ะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนที่ 3 คือการที่ที่พักจะทำอย่างไรถึงจะได้ใบรับรอง Travel Proud Certificate ค่ะ รวมไปถึงในช่วงถามตอบด้วยนะคะ ตอบคำถามที่ผู้ชมผู้ฟังมีคำถามเกี่ยวกับโปรแกรม Travel Proud หรืออาจจะไม่ต้องรอถึงช่วงท้ายก็ได้ค่ะ ท่านสามารถใช้ปุ่ม Q&A นะคะ ที่อยู่ตรงหน้าจอของท่านตอนนี้นะคะ จิ้มแล้วก็พิมพ์คำถามเข้ามาได้เลยค่ะ มีทีมงานคอยตอบคำถามให้อยู่นะคะ มาทำความรู้จักกันค่ะ Travel Proud เป็นแนวทางของ Booking.com ในการทำให้การเดินทางมีความเท่าเทียมกันยิ่งขึ้นสำหรับผู้เดินทาง LGBTQ+ ค่ะ ทาง Booking.com นะคะได้เปิดตัวโปรแกรมอบรม Proud Hospitality ซึ่งเป็น session การฝึกอบรมออนไลน์ ที่สร้างขึ้นเพื่อสอนที่พักคู่ค้านะคะได้เข้าใจถึงวิธีการเชื่อมสัมพันธ์กับผู้เดินทาง LGBTQ+ ได้อย่างดียิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะการฝึกอบรมก็เป็นการแบ่งปันข้อมูลเชิงลึก แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนที่นำไปใช้งานได้จริงนะคะ ซึ่งออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าได้รับการต้อนรับมากขึ้นสำหรับที่พักที่ได้ใบรับรอง Proud Certificate แล้วนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายแสดงถึงความมุ่งมั่นนะคะที่จะมอบ ประสบการณ์ที่เป็นมิตรให้กับทุกคนค่ะ ที่ Booking.com นะคะ เป้าหมายของเราก็คือเรามุ่งมั่นที่จะช่วยให้ทุกคนออกไปสำรวจโลกกว้างได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะ จากผลสำรวจนะคะ 82% ของผู้เดินทาง LGBTQ+ กล่าวว่า เคยได้รับประสบการณ์ที่รู้สึกว่าไม่ได้รับการต้อนรับหรือถูกเลือกปฏิบัติในระหว่างที่เดินทางนะคะ ชาว LGBTQ+ เนี่ยเลยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดี เวลาที่เขาเลือกที่จะไปในที่ที่ใดที่หนึ่งเนาะ ซึ่งหมายความว่าผู้เดินทางจำนวนมากอะค่ะ ยังคงไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างสบายใจ 100% อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่สามารถเดินทางได้อย่างเท่าเทียม จากผลสำรวจในกลุ่มลูกค้า LGBTQ+ นะคะเราพบว่ากว่า 60% เลยเชื่อว่าการเป็น LGBTQ+ นั้นส่งผลต่อการตัดสินใจของตนเองเมื่อวางแผนทริปเดินทาง แล้วก็อีก 20% นะคะรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อไม่ให้ถูกตัดสิน หรือเพื่อหลีกเลี่ยงมีการมีปฏิสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกอึดอัดใจระหว่างพนักงานหรือกับเจ้าของที่พัก แล้วก็อีกมากกว่า 64% เลยค่ะ มีแนวโน้มสูงว่าที่จะจองที่พักกับแบรนด์ที่สนับสนุนกลุ่มลูกค้า LGBTQ+ โดยเฉพาะ Travel Proud เป็นวิธีที่เราใช้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ดังกล่าว โดยการฝึกอบรม Proud Hospitality ให้ฟรีค่ะ เพื่อช่วยให้ท่านที่บริการที่พักได้เห็นมุมมองใหม่ๆของความท้าทายที่ผู้เดินทาง LGBTQ+ ต้องประสบพบเจอ เราต้องการทำให้แน่ใจว่าผู้เดินทาง LGBTQ+ ค่ะ ได้รับการต้อนรับอย่างแท้จริงในที่พักหลายแห่งให้ได้มากที่สุดทั่วโลก เท่านี้นะคะเราก็สามารถ ร่วมกันทำให้ทุกคนไปสำรวจโลกกว้างได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นค่ะ ทำไมเราถึงโฟกัสกลุ่มลูกค้าตรงนี้นะคะ เป็นเพราะว่าจากผลสำรวจนะคะ ชาว LGBTQ+ เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีพาสปอร์ตเนาะ ถือว่าเป็นนักเดินทางตัวยงเลยนะคะ เดินทางง่ายด้วย ไม่มีภาระด้วย ไม่มีพันธะนะคะ แล้วก็พร้อมจ่ายเพื่อจะหาประสบการณ์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะ การที่โลกสมัยนี้ที่มีการเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นเนาะ มีลูกค้าที่เป็น เจเนอเรชันใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้เราเห็นว่าตัวกลุ่มลูกค้า LGBTQ+ เนี่ยค่ะ เป็นลูกค้าที่เติบโตแบบอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ เพราะโลกของเราเนี่ยมีการเปิดกว้างมากขึ้น Booking.com นะคะ ได้ทำการร่วมมือกับ Hospitable Me นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการให้การบริการอย่างเท่าเทียม เพื่อช่วยให้ที่พักคู่ค้ามั่นใจได้เลยค่ะ ว่าจะสามารถมอบบริการแสนวิเศษให้กับทุกคนได้อย่างรอบคอบนะคะ โดยที่พักที่ได้ใบรับรอง Proud Certified มีตัวแทนเฉพาะที่จะตรวจสอบให้แน่ใจว่าทีมงานทุกคนนะคะ มุ่งมั่นที่จะให้บริการการเข้าพักที่เท่าเทียมสำหรับลูกค้า LGBTQ+ ค่ะ พอหลังจากที่พักนะคะ ได้เข้าร่วมโปรแกรม Travel Proud แล้วมีการอบรมออนไลน์แล้วนะคะ ที่พักจะได้รับตัว tagging นะคะ ต่อท้ายชื่อที่พักนะคะ เป็นรูปกระเป๋าเดินทางสีรุ้ง ซึ่งสีรุ้งเองนะคะ ก็เป็น สีสัญลักษณ์เนาะที่แสดงถึง ความเป็นมิตรนะคะของทางที่พักเพื่อให้ผู้เดินทางอะค่ะ ที่เป็น LGBTQ+ เนี่ยเขาสามารถเดินทางได้อย่างมั่นใจ แล้วก็ไม่ลังเลที่จะเดินทางไปเข้าพักที่พักต่างๆเนาะ แล้วก็ได้รู้สึกว่าเป็นที่ยอมรับในสถานที่ต่างบ้านต่างเมืองด้วยค่ะ พอลูกค้านะคะเขาเห็นรูปกระเป๋าเดินทางสัญลักษณ์กระเป๋าเดินทางสีรุ้งแล้วนะคะ มันทำให้เขารู้สึกปลอดภัยที่จะเข้าพักเนาะ รวมไปถึงมันเป็นการบอกต่อด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้าพักแล้วประทับใจเนาะ ก็สามารถกลับมาจองซ้ำได้อีกในอีกภาคหน้านะคะ รีวิวก็ดีขึ้นได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวการฝึกอบรมนี้นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ในปัจจุบันนะคะ ตัวการฝึกอบรมนะคะ เรามีเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ทางที่พักสามารถที่จะสแกน QR code ตรงนี้ได้เลย เพื่อตรวจสอบนะคะ การอบรมแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมง 15 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ พอสแกนเข้าไปแล้วนะคะ จะมีรอบอบรมอะค่ะ ที่ใกล้ที่สุดเนาะในช่วงของเดือนนั้นๆนะคะ ทางที่พักสามารถที่จะลงทะเบียน เพื่อที่จะจองซีทในการเข้ารับอบรมออนไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนค่ะ นอกเหนือจากตัว tagging แล้วนะคะที่ทางที่พักจะได้ จากฝั่งของทาง Booking.com นะคะเราก็ยังมีตัวสมุดงานค่ะ Proud Hospitality เตรียมให้กับที่พักได้ด้วยเนาะแล้วก็มีตัวคำศัพท์นะคะพจนานุกรมสำหรับชาว LGBTQ+ เนาะให้ทางที่พักนะคะเอาไป ได้คุ้นชินนะคะว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้คำศัพท์แบบไหนกันแล้วเนาะสำหรับลูกค้าที่เป็นต่างชาตินะคะแล้วก็มีพวก สิ่ง เป็นดิจิตอลนะคะ template เนาะที่สำหรับใช้ในตัวบนโซเชียลมีเดียสำหรับที่พักค่ะสามารถเอาไปแชร์ต่อได้เลย ตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าตาของตัวป้าย tagging นะคะแสดงแบบนี้บนหน้าจอเดสก์ท็อปนะคะทางด้านซ้ายมือ จะมีขึ้นมาบอกว่า Travel Proud เนาะแล้วก็เป็นรูปกระเป๋าเดินทางสีรุ้งแบบนี้นะคะในส่วนทางด้านขวามือค่ะจะเป็นหน้าจอที่แสดงบนผ่านทางมือถือนะคะจะมีหน้าตาแบบนี้เลย ตัวโปรแกรมนะคะตัว Travel Proud เนี่ยเรามีการเปิดตัวเนี่ยในหัวเมืองต่างๆนะคะอย่างเช่นเนเธอร์แลนด์เยอรมนีนะคะสหราชอาณาจักรแล้วก็มีการขยายตัว ที่พักนะคะที่เป็นTravel Proud ในทั้งประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแคนาดาฝรั่งเศสแล้วก็ออสเตรเลียนะคะรวมถึงประเทศไทยบ้านเราด้วยเหมือนกันเนาะตรงนี้นะคะมีที่พักทั่วโลกนะคะกว่า 60,000 แห่งแล้วนะคะที่ได้รับเป็นที่พักProud Certified นะคะแล้วก็มีอีกประมาณ 900 แห่งเลยเหมือนกันนะคะที่อยู่ในประเทศไทยเนาะเพราะฉะนั้น ที่พักท่านไหนนะคะสนใจอยากจะได้ตัว tagging ตรงนี้เข้ามาพิเศษนะคะในส่วนของตัว Travel Proud สามารถที่จะลงทะเบียนเข้ามาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นในช่วงของเวลาการถามตอบนะคะ สามารถถามคำถามเข้ามาได้เลยค่ะ